สวัสดีจ้า มามาแซ่บแบบมัมมาล่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คืออะไร หมูกรอบทำเองนะคะ นี่คือกระเทียมกับพริกนะ กับผักบุ้งค่ะ เห็นบ่วันนี้จะทำผัดผักบุ้งหมูกรอบ อันนี้เอาไว้ผัดนะคะ ส่วนอันนี้ก็หมูกรอบเหมือนกันของลูกสาวจ้า อีแม่ก็จะทำผัดผักบุ้งหมูกรอบนะจ๊ะ ไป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 มันสิซ่าไปค่ะ ไปเบิ่งผัดผักบุ้งหมูมาค่ะ ก็ใส่กระเทียมพริกลงไปเลย สไตล์ไผสไตล์มันเด้อจ้ะเด้อ สไตล์อีฉันต่างหากจ้ะ ผัดค่ะ ขอเปิดพัดลมดูด มันจะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะติ๊กเปิดพัดลมดูดอากาศนะ เนาะปิดดีกว่า มันจะเสียงดัง อ่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยจ้ะ ง่ายๆนะคะ ผัดผักบุ้งหมูกรอบติ๊กง่ายๆมากนะคะ ไปๆกระเฮ็ดได้ค่ะ มา เอาเครื่องปรุงออกมาผ่า น้ำตาลไปค่ะ ผัดง่ายๆเลยจ้ะ ผัดง่ายๆเลยนะ พอแต่กระเทียมพริกโอเคกะ ปกติเขาจะใส่ร่วมกันกับตัวนี้แหละ แต่ว่าติ๊กบ่ใส่นะคะ นะ ถ้าเป็นร้านอาหารเขาก็จะเทพวกซอสหอยซีอิ๊วขาวยังลงไปก็ว่าไปนะคะน้ำตาล แต่ติ๊กไม่จ้านะให้ได้ที่สักหน่อยนะคะให้กระเทียมหอมจักหน่อยเขาจะเอาลงนะคะ เอาลงเลยค่ะเสร็จแล้วตามด้วยซอสฟ้าเขียวจ้ะซอสหอยจ้ะน้ำตาลผู้ใดมากกับไปได้ก็กินแบบนั้นเด้อจ้ะเด้อไปค่ะ ผัดเขานิดนึงนะแล้วติ๊กจะเอาหมูกรอบลงทีหลังค่ะเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อยากกินแบบนี้นะคะ กินกับข้าวสวยเร่งไฟเลยนะคะ หมูกรอบลงค่ะ ผัดผักบุ้งบ่จำเป็นต้องผัดโดนนะคะ แป๊บเดียวเขาก็ยุบแล้ว <gasps> เนี่ย เสียดาย เก็บ <laughs> ติ๊กจะเหยาะน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ให้เขามีน้ำหน่อยนิดนึงเนาะ เพื่อเป็นการอรรถรสในการกิน งานละ ในร้านเขาก็ใส่น้ำซุป <coughs> อ้อย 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 <coughs> เฮ็ดไปนำ ไอไปนำ มาเด้อบัดนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม หมูกรอบง่ายนิดเดียว ทำหมูกรอบแล้วก็มาทำผัดผักบุ้งต่อ โอ้ย แซ่บค่ะ แซ่บเลยในใจ อากาศมันสุกนิดนึงก่อนค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคุณ เห็นไหม น่าทานไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม ผัดผักบุ้งหมูกรอบของติ๊กเองนะจ๊ะ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เห็นไหมคุณ เห็นไหมเนี่ย น่าทานไหม ไปค่ะ ไปหากินข้าวนำกันนิดนึงเนาะ มื้อนี้พบปะกันในนิดนึงเนาะ มันสิลืมกันค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ ผัดผักบุ้งหมูกรอบของติ๊กจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันเลยว่าอร่อยไหมนะคะ เฮ็ดเองผัดเองกะแซ่บเองคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันเลยว่าผัดผักบุ้งหมูกรอบติ๊กจะอร่อยขนาดไหน สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาแล้ว มา มื้อนี้พากินผัดผักบุ้งใส่หมูกรอบ อยากกินแบบเนี้ย ค่ะ ได้ข้าวถ้วยน้อยๆ แสดงสิกินกับตะเกียบมื้อนี้ <laughs> แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะ เพิ่งได้มีโอกาสได้มานั่งกินค่ะ นอกนั้นยากตลอด มาเด้อ ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรป ฝั่งสหรัฐ มากินนำกันจ้ะ เห็นบ่ <laughs> มื้อนี้ขอเป็น ไปทางคนจอกคนจีนนิดนึงเด้อ เกาหลอกเกาหลี <laughs> หน้าอาจจะบ่ให้แต่ใจรัก <laughs> บ่แม่นหยังดอกค่ะ มันกินง่าย คันผัดผักบุ้งใส่ตะเกียบ มันกินง่าย อีกคำหนึ่งนะคะ เพราะว่าพาทำไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ เนี่ย หมูกรอบ ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทำพาทานอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวเป็นคนจีนก่อน <laughs> อีกจักคำเนี่ย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ